นี้ได้สี่ลูกเลยนะคะ ข้างหน้าอีกสองนะคะ
ดูตามนานั่นแหละ
รวมทั้งหมดเป็นสิบลูกแล้ว
ครับบางคนเลยนี่
สิบลูกแล้ว
เอาไปถวายสังฆทานให้หลวงพ่อ
สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ เดี๋ยววันนี้เราก็มาอัปเดตนะคะ วันที่สามอาการของพลายชัยมงคลนะคะ
นั่นก็เติ้งมึงใส่บ่ดิ
เอาเอาเอาตัวนี้ลงมึงเพ่เพ่เอาเอา
ตัวใหญ่
เออลงเงี้ยสั่นอ่ะ
เอาลง
เออ
เห็นนะครับเห็นชัดเลยครับตัวนี้อยู่ไม่ลึกนะครับ
มันดันมาแล้ว
มันดันออกมานะ
กระสุนลูกนี้อยู่ไม่ลึกนะครับ
นี่ครับนี่ครับนี่มาเบิ้งครับ
เดี๋ยวนะให้ถ่ายรูปก่อน
เดี๋ยวดูก่อนครับผมใกล้ๆนะครับ
เอาเข้ามาเลยครับยูทูบเบอร์เข้ามาเลยเข้าเลย
จะออกแล้วครับ
นี่ครับนี่ครับ
เอาลงเอา
นี่ลูกที่เจ็ดใช่ไหม
ครับลูกที่เจ็ดครับ
นี่ลูกที่เจ็ด
ออกมาแล้วนะครับ
ออกมาแล้ว
ดึงออกมา
เราออกได้แล้วครับ
นี่ครับ
ออกมาแล้ว
ได้แล้วครับผมนี่ครับลูกที่เจ็ด
เอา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 
ออกไปแล้วคุณก็
ตัวนี้ก็ถือว่าเดี๋ยวว่ะ
ออกมาแล้ว
นี่ออกแล้วลูกที่เจ็ดก็เหลืออีกลูกหนึ่ง
ตัวนี้มันเลิกแห้ง
เหลืออีกลูกหนึ่งนะครับ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เอาลง
นี่นะคะเหลืออีกลูกอ่านั่นเสียงดัง
แป๊กแป๊กแป๊ก
อ่า
เอา
ก็ออกทั้งหมดเจ็ดลูกแล้วนะคะ วันแรกสามวันที่สองเมื่อวานสามแล้วก็วันนี้ได้หนึ่งเดี๋ยวรอดูอีกลูกหนึ่งนะคะ
ดังแล้วดังแล้ว
มันบ่ออกปากแผลมันหน่อย
มันหน่อยสิบ่า
เปิดออกก่อนไหม
เปิดออก
นี่นี่เปิดออกอีกจังหน่อย
เอาแนวขวน
เปิดแล้วหาแนวคนหน่อย
ขวนมันรูใหญ่ๆ
ตัดเอาลูก
แล้ว
อืม
อันนี้เขาไปหอดเหนือดิ
เออ
ตัวนี้เข้าไปถึงเนื้อเลยนะคะ ถ้าถ้าลูกนี้อยู่แถวแถวชั้นผิวหนังนี่ยังเอาออกได้นะคะนี่
ตายลูกมันอะไรอยู่คือพวกเขา
อืมอืม
ตัวนี้มันเป็นบัวมองไอ้เนื้อมันลายเนาะ
อืมเนี่ยมันไหล
ช่วงขาช่วงขา
ในข้อนี้จะสิหนาเนี่ยมูหนังหนาๆนี่จะสิยากมูหนังนี่จะเอาอย่าง
หนังยนต์ยนต์บ่ค่อยเข้าหรอก
เห็นแล้วครับเห็นแล้ว
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เห็นแล้ว
เห็นแล้วค่ะ
เห็นแล้วครับมือกล้อง
เดี๋ยวก่อนครับ
มือกล้องรอแต่ต่อต่อต่อว่างเขาเลยเฮ้ยหมูเป็นยังไง
ออกแล้ว
แม่นบ่เนี่ยบอก
เอาเอาสั้น
เดี๋ยวเอาสั้นนี่ออกก่อน
เอาสั้นหนังออกก่อนเพราะว่าหนังหนา
เห็นแล้วนะคะแม่แม่เห็นแล้ว
เออได้เอา
ลูกสุดท้ายแล้ว
โอเคแล้วบัด
เอา
เจ็ดแล้วอีกลูกนึง
เอาเอา
เอาลง
เจ็บนะคะ
ดีหลังเลยออกมาตอนนั้น
เยี่ยมอยู่นี่
ดูยกขาขึ้นเลยเจ็บนะคะพลายชัยมงคล
เอา
เจ็บแล้วก็เป่า เดี๋ยวก็หายเดี๋ยวก็หายอีกลูกนึง ลูกนี้เข้าลึก ใกล้ออกแล้วใกล้ออกแล้ว
งัดเลยงัดลุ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 ดแล้วไปแล้ว
เขาเหนื่อย
ลุดแล้ว
นี่
แล้วนี่ค่ะออกแล้วนะคะ
นี่นะครับผม
ยิงเข้าไปเลยอัดเข้าไปไป
นี่ลูกที่แปดนะครับลูกที่แปด
ได้แปดลูกแล้วยิง
ยิงยาของพายชัยมงคลก็ ไม่น่าเป็นห่วงนะครับเพราะว่าก็ก็เหมือนบาดแผลทั่วไปเนาะแต่ไม่ได้ลึกลึกมากนะครับพอที่จะ คือพวกเราก็ รักษาเองนะครับพอที่จะเอาออกเองได้ก็เอาออกเองเนาะเพราะว่าการเดินทางนะครับไปหาคุณหมอก็ระยะทางมันก็ไกลเนาะนะครับแล้วช้างก็ไม่ได้เจ็บอะไรมากมายเนาะ นะครับเราก็รักษานะครับรักษา เองนะครับแล้วก็จะล้างแผลไปเรื่อยๆนะครับ
แต่แผลก็เริ่มเริ่มตื้นแล้วแผลที่เอาออกได้
ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับแม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ สำหรับ เราก็จะดูอาการแบบใกล้ชิดไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามาให้กำลังใจนะครับ พวกเราด้วยนะครับทีมงานช้างวัฒนธรรมนะครับผมขอบคุณมากๆครับ
มันต้องมีเก่าลูก
เอา แล้วอะไรอยู่ข้างหน้าอีก นี่นะคะแม่แม่นึกว่ามีแปดลูกนี้เพิ่มมาอีกหนึ่งลูกนะคะเป็นลูกที่เก้า
น่าจะเป็นสองลูกครับอยู่ด้านหน้าเลยครับ
ด้านหน้าสองลูก
ด้านหน้าเลยครับ
แต่ ยิงยิงเข้าหน้าเลยนะคะ
ตั้งใจยิงใส่หน้าตาทางเลยเหรอ
ยิงเข้าข้างหน้าเลยนะคะ
โอ้สาธุพ่อประกรรมก็ดีแต่ว่ามาถึงตาทางกู
ลูกที่เก้านะครับผมลูกที่เก้าเก้าลูก
นี่ลูกที่เก้านะ
ลูกมีสิบลูกกัน
แสดงว่ายิงยิงทางนี้เลยทาง
มันเบียง
ยิงทางนี้เลย
ลูกสิบเออ
หน้าเลยนะคะ
เอ้า
เอาไปจับเงา
มันบวมอยู่นี่
นะคะ เข้าข้างหน้าเลย
ออกมาอีกแล้วครับผมนี่ครับ
ที่เก้า
นี่ครับผม
เพิ่มมาอีกลูกนะครับ
เก้า
หนึ่งที่นะครับเป็นเก้าลูก
เก้าลูก
ข้างหน้าอีกสองนะคะ
เจ็บหลายบนนี้ลูกคุณเจ็บ
บริเวณนี้แสดงว่าให้เห็นชัดๆเลย
แม่นบ่ต้น
ยิง
ยิงข้างหน้าเลย
หน้าช้างเลยนะครับผม
เพราะแต่มันยิงปุ๊บมันลบเนาะมันมันเลยถูกนาสองมันเลยกระจายไปถูกขาโอ้นี่มาถึงตาสามกูเนาะ สองลูกสองลูก
สองสองลูกเลยนะคะ
แม่นบ่เนี่ย
เห็นนะครับ
เออ
ข้างหน้าสองลูกเลยนะคะ
เห็นแต่เมื่อวานแล้ว ตัวนี้นะ ว่าไปแคะไอ้ไอ้นี่ดูว่ามันเป็นรอยยิงไงเป็นรอยยิง
เฮ้ยหลุดล้น
นี่นี่ นี่
นั่นละนั่นละอยู่กลางกล้วยนะ
โอ้ข้างหน้าสองไหนขอรับ วันนี้ได้สี่ลูกเลยนะคะ ข้างหน้าอีกสอง
หาดูตามนานั่นแหละ
รวมทั้งหมดเป็นสิบลูกแล้ว
ครับ
ฟังผลเลยนี่
สิบลูกแล้ว
เอาไปถวายสังฆทานให้หลวงพ่อ
บอกแม่เลยตรงคนโป่ง
ยิงเข้าข้างหน้าเลยนะคะ แต่ว่า
หน้าผากเลย
อ่ายิงเข้าหน้าผากเลยเนาะ
เอายามา
เอายาไปยิง
ถึกจมูกล่มครับ
จมูกล่ม
เอายามา
เอายาฉีดใส่
สี่เม็ดครับวันนี้สี่เม็ด
วันนี้สี่เม็ด
เชื่อไหมนาใหญ่
วันนี้ทั้งหมดสี่เม็ดนะคะแม่แม่
มันมันบ่ไหวมันบ่เป่าน่ะนะ
นี่
พี่บอกมึงเลยแต่เมื่อวาน
ก็รวมเป็นสิบเลยนะคะ
สี่เม็ดครับสี่เม็ดครับ
โอ้
วันนี้ออกสี่เม็ดนะครับผมนะครับ
ผมเห็นมัน
ก็ครั้งแรกนึกว่าจะมีแค่แค่แปดเนาะเพิ่มมาอีกเป็นสิบนะคะ นี่นะคะ
ครับ
สองลูกอยู่ด้านหน้านะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอายาใส่
เอาเด้อเอาเด้อเอาเด้อ
แต่แต่อันนี้อีกสอง
ไปฉีดยาได้หน่อย
โอ้โห
เอายาใส่นะคะ
ต้องใจยิ่งหนา
ตั้งใจว่ะ
มาใกล้ๆมาใกล้ๆ
เขาที่ย่อมได้อยู่บ่แบบนี้วะ
เออเจ็บเจ็บเจ็บ
แก่ท่านทุกนั้นถึงตัว
เจ็บครับ
มันยิงตอนนอน
โอ้ย
ตอนหน่อยยิงหนาเลยนี่ยิงหนาเลย
นะคะ
บอกว่ามันยิงปุ๊บแล้วมันลบมือเลย
ถ้าว่ามุมนี้คือว่ายิ่งสร้างนี่มุมนี้เลย
ยิงยิงข้างหน้าเลย
บอกยิงขนาดเลยต้นเต่าผมบอกยิงขนาดเลย แต่ว่าเวลายิงปุ๊บมันลบ
แต่ว่าก็ก็ดูแล้วก็ไม่ไม่น่าจะมีตรงไหนอีกแล้วนะคะ ทั้งหมดสิบลูกนะคะ
แต่ว่ายิงไอ้นี่มันไม่น่าจะโดนหนา
ตรงขานี่เจอเยอะเลยค่ะ
แล้วเก็บไปถุงมาเลยเก็บไปถุงซิบไปเลยเก็บไปเป็นหลักฐาน
มันยิงมันยิงจักหนักเห็นมันยิงจักที่
นี่เดียวเช้าตอนเช้าเดียว
เดี๋ยวยังขึ้นน้ำขึ้นน้ำ
เราขึ้นหลายเทื่อ เราขึ้นประมาณสามสี่นัด
ต้องยิงหลายบ่อน ต้องจงใจยิงช่างหลายบ่อนนะ ลองต้องเดินหาอ้อมเพราะว่ามันต้องทำยิง
เดี๋ยวต้องลองสำรวจรอบๆนะคะ
บ่มันบ่เข้ามันบ่มันบ่เข้าเลย
เอาหน้าวัน เอาเอาไปเก็บไว้ ไปเก็บไว้ ที่ลูกเด้อนี่
ที่ลูกแล้วเก็บไว้เด้อผู้การเขาสิมา
สิบลูก
สิบตีทั้งหมด
สิบลูก
ลูกลูกซองมันมีสิบลูกบ่มันจังจังได
บางเทื่อมันใส่คืน
โอ้ลูกท่อมลูกท่อมลูกนี้มันก็ร้อยพุ่นแล้ว
ร้อย
เออ
คือคือปืนเจ็บ
ลูกขนาดนี้มันร้อยถ้าว่าคันลูกคันลูกเก้านะสิเม็ดยังไงถ้าเม็ดบักนุ่นเนี่ยแล้วลูกเก้าอันนี้ลูกอันนี้ลูกร้อย
ลูกวานลูกวานลูกร้อย
เออลูกร้อย
อืม
บ่มันบ่ถึงหมด
บ่ถึงเบิด
ดูนะคะ
นี่บ่ถึงหมดนี่
ลูกร้อย
มันไหลกว่านี้อีก
ลูกร้อยละ
มันไหลกว่านี้
คิดว่าน่าจะ
เม็ดขนาดลูกร้อย
ลูกหลาย เยอะกว่านี้นะคะ ที่ยิงนะคะแต่ว่าโดน
ยิงประมาณนี้
โดนที่เราเห็นนะตอนนี้ก็คือสิบลูกนะคะ
เออ
เนี่ยต้องยิงนี่
ก็ยังไงเดี๋ยวจะอัปเดตให้แม่ๆได้ดูกันเรื่อยๆนะคะ ก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ต้องขออนุญาตหยุดคลิปไว้เท่านี้ก่อนนะคะ ขอบพระคุณมากๆทุกท่านทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจค่ะ สวัสดีค่ะ